ไม่ว่าคุณจะเป็น player สายโหด
หรือสายตลก
พับจี Mobile ก็พร้อมแจกยับรับปีใหม่ไปแบบจุกๆ เพียงแค่ทำคลิปเข้าร่วมกิจกรรม พับจีโหดฮา Challenge มาเล่นกันได้ทั้ง TikTok และใน Facebook Fanpage พับจี Mobile โพสต์วิดีโอภายในเกม โชว์ความโหดหรือฮาในสไตล์เพื่อนๆ พร้อม แฮชแท็ก พับจี สายโหด หรือ พับจี สายฮาลุ้นรับ iPhone สิบห้า และ Razer Cash หนึ่งพัน บาท รวมมูลค่ากว่า สามแสน บาท Special สำหรับสายที่จำนวนเยอะกว่า สุ่มแจก iPhone สิบห้า เพิ่มอีกหนึ่งรางวัล ยิ่งทำมากยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลขึ้นมากไปอีก และอย่าลืมติด แฮชแท็ก พับจี โหดฮา Challenge และส่งคลิปโหดฮา Challenge ที่ใต้โพสต์กิจกรรมได้เลย มาร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะครับตัวหู ตัวตึงสายคอนเทนต์อย่างพี่ไบค์จะพลาดได้ยังไง ยังไม่พอหรอกหนา ยังไม่หมดหรอกหนา คลิป พับจี ของน้องพลอยชมพูและน้องอูโน่น่ารักมาก ใครยังไม่ได้ดูไปดู และยังมีไอเทมใหม่จาก collab พับจี Mobile X Mechamato ทั้งอาวุธ skin และรถที่โคตรตึง ยังยังไม่พอ อัปเดตไอเทมใน Frosty Kingdom รถลากพี่กวางเรนเดียร์บินขึ้นฟ้าได้แล้วจ้า แจกยับจัดเต็มขนาดนี้ มาตั้งตี้กินไก่แบบหนาวๆเข้าดาวมันๆ ที่ พับจี Mobile กันนะครับทุกคน